ขอนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด ของเราชาวพุทธอันมีพระบรมสารีริกธาตุ พระไตรปิฎก พระปฏิมา พระธรรมจักร และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ประดิษฐานณ วัดทองวิทยาราม สำนักปฏิบัติธรรมป่าธรรมชาติ และพุทธสถานทุกแห่ง ในมนุษย์โลกนี้ ตลอดถึงเทวโลก พรหมโลก และอริยภูมิทั้งหลาย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดของเราชาวพุทธ ก็เจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติไปยังคณะครูบาอาจารย์ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใคร่ต่อ การฟังธรรมปฏิบัติธรรม ธรรมมีสติอันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน วันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรมกันอีกเช่นเคย ในช่วงเช้าเช้า ของวันที่สามสิบ ตรงกับวันศุกร์ เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช้าวันนี้ บรรยากาศที่วัดทองวิทยาราม ก็ เงียบสงบดี ไม่มีฟ้าฝน เป็นวันสุดท้ายปลายเดือนแล้ว ของเดือนกรกฎาคม หลังจากร่วมกัน ทำวัด เช้า กล่าวบทสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ บทพิเศษต่างๆ ตลอดถึงบท พิจารณา บทให้บุญแผ่บุญ เป็นภาษาบาลี วันนี้เราก็มาพูดกันเป็นภาษาไทยต่อ แต่ว่าเป็นพูดคุยกันในเรื่องของการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนด รู้ คำว่ากำหนดนั้นอาจจะมี ความหมาย หลายๆอย่างที่สื่อ เพื่อจะให้เข้าใจในหลักของการภาวนา กำหนดกับภาวนาก็เป็นอันเดียวกันนั่นแหละนะ อาจจะเรียกชื่อมัน เหตุผลที่ให้เรียกชื่อก็เพราะว่าบัญญัติกับปรมัตถ์นั้น เขาอยู่ด้วยกัน เขาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เหมือนน้ำ อาศัยภาชนะอยู่ เหมือนพืชอาศัยพื้นดิน พื้นดินก็อาศัยพืช เชื่อมโยงกันอยู่ เป็นเหตุเป็นผลแก่กันและกัน เหมือน ขั้วบวกกับขั้วลบนะ ต่างคนก็ต่างอยู่แต่ว่าก็อาศัยกันและกัน เพื่อให้เกิดพลังงาน ฉะนั้น ประโยชน์จึงจะเกิดขึ้น การ กำหนดอาจจะมีชื่อหลายๆอย่าง แต่ว่าเมื่อเข้าใจโครงสร้างแล้วก็จะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกัน หรือว่าจะเอาตามดูตามรู้ตามเห็นเฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าเห็นประคับประคองไป ใส่ใจติดตามตรวจตรากำหนดดูรู้ตาม สังเกตไป หรือว่าจะ รู้เฉยๆไปก็ได้ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการกำหนด ฉะนั้นเหตุผลของการเรียกก็เพื่อ ให้เกิดความเข้าใจตามที่ว่ามานั้นตามที่อุปมา ตามดูตามรู้ ตามเห็น ก็เหมือนกันก็เป็นชื่อของการกำหนดนั่นแหละ ถ้าอุปมาเปรียบเทียบ ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่ ที่คอยเลี้ยงดูลูก อ่อนอยู่ ยังไม่โตยังไม่แข็งแรง ก็ต้องอาศัยพ่อแม่เป็นคน ให้อาหารคอยป้องกันภัยอันอันตราย คอยให้ที่ เครื่องนุ่งห่ม อาหารยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยก่อน ก่อนที่จะ มีกำลังพอที่จะพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ก็ออกไปจาก การที่พ่อแม่คอยดูอยู่ ก็อยู่ในหลักของ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาธรรม การกำหนดก็ไม่ต่างกัน เหมือนคนขับรถ ถ้ามาวิ่งไปได้ดี ก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องไปตี ไปดึง ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็วิ่งไปตามถนนหนทาง เหมือนรถก็ต้องจับพวงมาลัย มีพวงมาลัยก็ต้องจับไว้ มีอุปกรณ์เสริมในการช่วยขับ ต่างๆนานามากมายหลายอย่าง อันนี้เพิ่นพูดถึงเรื่องให้เห็นสภาวะปัจจุบัน คำว่าตามดู ตามรู้ ตามเห็น ตามความเป็นจริง ส่วนการเฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าเห็นนั่นก็เหมือนกัน ใครผ่านไปผ่านมาทุกวันนี้เขาก็ใช้ระบบ ดาวเทียม ใช้กล้อง กล้องส่องทาง เฝ้าสังเกต อะไรเกิดขึ้นเราก็เฝ้าดูไป ส่วนการประคับประคองนั้น ก็เหมือนกัน เหมือนกับการช่วย ประคับประคองไว้ไม่ให้ออก นอกลู่นอกทาง ให้มันอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับพองกับยุบ กับนั่งกับถูกกับเวทนา กับฐานจิต กับฐานธรรมารมณ์ ก็จะครบสี่ฐานกายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง ส่วนคำว่าใส่ใจ ก็เป็นชื่อของการกำหนดนะ ก็คือโยนิโสมนสิการนั่นเอง ใส่ใจในกายเวทนาจิตธรรม นะการสังเกต นะก็คือการพิจารณา นะก็คือการที่เข้าไปดู ไปรู้ไปเห็น ไปเข้าใจในสภาวะเหล่านั้นตามความเป็นจริง เห็นตามความจริงของรูปและนาม คือว่าการกำหนดดูรู้ตามไปตามที่มันปรากฏนั้นก็เหมือนกัน เขาปรากฏยังไงก็กำหนดอย่างนั้น เพราะว่าเราจะได้ปัจจุบัน อุปมาเหมือนกัน แปรรูปวัตถุ ดิบนะที่เรามีอยู่ ก็เพื่อให้เข้าถึงประโยชน์ หรือจะว่าจะเป็นการรู้เฉยๆก็ได้ เกิดอะไรขึ้นก็รู้เฉยๆอย่าไปยินดียินร้ายกับเขา อันนี้ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างดีแล้ว การปฏิบัติของเราก็จะง่าย เพราะเรามีเครื่องมือและอุปกรณ์มากมาย ในการที่จะทำ ทำงาน ในสิ่งนั้น ให้เกิดขึ้น ตามความเหมาะสม ของ กิจการงานที่ทำ ขาดเหลืออะไรแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไป อันนี้เป็นลักษณะ โครงสร้างของความ เป็นไปของชีวิต มันเวลามันก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้ว เมื่อวานก็ยี่สิบเก้าวันนี้ก็สามสิบ สิ่งที่กำลัง นำพา ชีวิตของเราไปก็คือเวลา คนส่วนใหญ่ ย่อมประมาทในวัย ย่อมประมาทในชีวิตบ้าง ย่อมประมาทในความไม่มีโรคบ้าง ก็เลยไม่ได้คำนึงถึงความจริงข้อนี้ ไม่ได้สั่งสมเสบียงบุญภาวนา ซึ่งบุญเสบียงบุญภาวนาไม่ต้องลงทุนเยอะเหมือนอย่างอื่น เพราะนั้น โพธิสัตว์ ที่พระองค์ทรงเลือก เส้นทางของสมณะในการฝึกจิตก็เพราะว่า ไม่มีภาระ ที่ต้องแสวงหา มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ก็กินแต่พออิ่ม เครื่องนุ่งห่มก็ใช้แต่นิด ปกปิด ความหนาวความเย็นความร้อนไม่ได้สะสมสั่งสะสม เสนาสนะ ก็อยู่ตามอัตภาพ ตามศรัทธา ที่ญาติโยมสร้างถวาย และไม่อยู่เป็นที่ประจำตลอด ก็ไปที่โน่นที่นี่ตามเหมาะสม แม้แต่ยารักษาโรค ก็ใช้เท่าที่จำเป็น ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย หรือไม่ได้กักตุน ไม่ได้ทำเพื่อการค้าขาย หรือไม่ได้ทำเพื่อการ ต้องการลาภผลอะไรที่จะเกิดขึ้น จึงเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่มีภาระ เป็นอิสระ จากความยึดมั่นถือมั่น เป็นการใช้ชีวิต ที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น เรียกว่าไม่ยึดติด ไม่ครอบครองไม่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของสิ่งใด แต่ว่าใช้ประโยชน์ เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการ ฝึกฝนอบรมตนเอง จนเข้าใจในความเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถอน กิเลสตามลำดับ จนกิเลสไม่สามารถครอบครอง จิตใจได้แล้ว จึงเป็นคุณูปการ เป็นที่พึ่งของตนเองได้ ปัจจตัง เวทิตโพวินโยหิเนี่ย ทำที่พึ่งของตนได้แล้ว ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็นำ ความรู้ความเข้าใจในการ ออกจากทุกข์มาแสดง ฉะนั้นผู้ที่หวังความ เจริญแห่งการ ภาวนา ก็ต้องกลับมามองจุดนี้ หลับตาเข้ามาสำรวจ ภายในรูปภายในนามของเรา ไม่ว่าจะเป็นพองยุบนั่งถูก เวทนาชาเหน็บเจ็บปวดเมื่อยตึงเกร็งสุขทุกข์เฉยเฉย พอใจไม่พอใจ นิวรณ์มีก็ดูนิวรณ์ ไม่พอใจมีก็ดู ไม่ว่าจะเป็นความพอใจความไม่พอใจความง่วงซึม ความฟุ้งซ่าน ที่เป็นกุศลหรืออกุศล หรือว่าความลังเลสงสัยไม่แน่ใจ เกิดอะไรขึ้นก็ เรียนรู้ดูเห็นเข้าใจไป วางใจให้เป็น อย่ากลัวอย่าหนีอย่าฝืนอย่าบังคับอย่าสงสัยวางใจเป็นกลาง รู้ตามความเป็นจริง ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงคือพระไตรลักษณ์ในสิ่งเหล่านั้น ให้เห็นความเกิดดับในสิ่งเหล่านั้น มันจะเร็วจะช้าจะหนักจะเบา จะต่อเนื่องจะสม่ำเสมอ นะ เราก็ต้องรู้จักผ่อน สั้นผ่อนยาวกับเขา นุ่มนวลหนักแน่นมั่นคงต่อเนื่องสม่ำเสมอผ่อนสั้นผ่อนยาว จดจ่อต่อเนื่องไม่ขาดสาย แล้วก็ดูไป จริงๆแล้วไม่ยากนะถ้าเข้าใจวิธีแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตาม สภาพการ เราก็จะสามารถที่จะ อยู่ ดูเห็นเข้าใจได้รับประโยชน์จากการ เห็นภายในเห็นภายนอก หลับตาเห็นภายใน คือเห็นใจของเรา ลืมตาเห็นภายนอก เห็นวัตถุสิ่งของ เห็นธรรมชาติเห็นธรรมดาของสิ่งทั้งหลาย ต่อไปก็ตั้งใจดู ธรรมชาติของรูปนามที่เขากำลังแสดงความจริงให้เราเห็น ก่อนที่เราจะแผ่เมตตากันต่อไป พอสมควร แก่เวลา น้อมกายน้อมใจ ความรู้สึกตัว และเราจะร่วมกันแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆ บริหารตน ให้มีความสุข ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดี ที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข ด้วยการเจริญสติ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดำรงธาตุขันธ์ ให้เป็นไปได้ด้วยดี ในอิริยาบถน้อยใหญ่ อย่างมีความสุข ด้วยการเจริญสติ ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ มีกัลยาณมิตรที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ทรัพย์ทั้งหลาย ที่ยังไม่เกิด จากทิศทั้งหลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้เจริญงอกงาม เพื่อได้สร้างบารมี ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า มีความสุข อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความสมัครสมานสามัคคี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี ขอให้บุตรธิดา สามีภรรยา ของข้าพเจ้า มีความสุข มีความกตัญญูกตเวที รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ มีความสุข ตามสมควรแก่อัตภาพของตน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ที่พระนิพพาน สาธุ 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 อนุโมทามิ